ใครมาเบตงก็ต้องไปที่นี่เพราะว่ามันเป็นขึ้นชื่อมากแล้วมันอร่อยมากจริง
อร่อยมาก อันนี้อร่อย เชื่อมดำ signature ของร้านเหลือง
ใช่ใช่
ใช่อร่อย
หันมากินไหม
ไม่กิน
จับกันจ้ะ
กับคนที่เพิ่งเจออ่ะเจอวันแรกอ่ะ
เลี้ยงเบียร์ได้
เลี้ยงเบียร์กับเพื่อนคบกันมาเป็นสิบปี
คือ
หาร โอ้ย เช้าที่สดใส ใครที่ตามผมในช่อง TikTok ช่องโรมนะครับก็จะเห็นว่าผมมักจะแบบว่าตั้งกล้องแบบ lip sync lip sync แบบว่าเหมือนกับเป็นการ cover lip sync ปากนะฮะแล้วก็จะเป็นมุมเห็นจานดาวเทียมตรงนี้ นะใครหลายๆคนที่ที่เห็นนะก็คือผมเดี๋ยวผมให้ดูว่าผมถ่ายยังไง แป๊บนึงผมจะเซตกล้องไว้ประมาณนี้แบบว่าเซตกล้องตั้งไว้ประมาณนี้นะประมาณตรงนี้ ครับคือจะเซตเองเลยเซตเองทั้งหมดเลย ตั้งไว้ประมาณนี้ปึ๊บ อ่าพอได้แล้ว อ่าประมาณนี้ มันก็จะเล็งไปหาที่มุมตรงนั้นมันก็จะเห็นขึ้นไปเห็นท้องฟ้านะฮะมันจะเป็นประมาณนี้ อ่าส่องกล้องนี่ โหเป็นต้องเป็นแนวตั้งนะ TikTok แล้วจะต้องเป็นแนวตั้งแล้วก็ที่มันก็จะส่องไปบนท้องฟ้าจะเห็นจานดาวเทียมนิดนึงแล้วก็ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้มุมนี้จะส่องขึ้นไปเป็นแนวตั้ง นะฮะแล้วก็ผมก็จะหาเพลงฮิตเพลงฮิตหรือว่าเพลงที่ชอบ มา lip sync แล้วก็แบบบางทีคือแบบเพลงที่เราแบบเพิ่งฟังวันแรกแล้วก็แบบชอบแล้วเอามา lip sync เลยก็มีตอนตอนนี้คือแบบบอกว่าติดอยู่เพลงหนึ่งเพลงที่กำลังไวรัลอยู่เป็นเพลง น่าจะเพลงของ พี ซิก นะ ใช่เพลงของ พี ซิก นะครับผมเพลง One of One เพลงนี้ เรียก Star โอเคเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะ cover เป็นเพลงเพลงนี้นะแต่ว่าใครที่กำลังตามอยู่เดี๋ยวไปดูดูดูต่อกันในช่อง TikTok แล้วกันนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับผมเล็งเนี่ยมันก็จะพอดีปั๊บเล็งไปตรงนี้พอดี <coughs> ปั๊บแล้วส่องขึ้นไปจะสวยประมาณนี้เลยฮะโอเคเรียบร้อย
ต้องฟังไม่ได้ตั้งใจ sorry ที่ช่วยผมถ่าย story คนนับพันในเช้าผมตายพอดี
ให้ดูว่าเช้าไหมฟังจากเสียงมาฟังจากเสียงนกฟังจากเสียงธรรมชาติ เนี่ย ตั้งแต่กลับมาอยู่ที่นี่ก็นี่น่าจะเป็นเช้าที่แดดแรงที่สุดเลยมั้ง คือผมก็ตัดสินใจกลับมาอยู่ที่นี่นะครับกลับมาอยู่เบตงบรรยากาศก็ ปกติแล้วจะเป็นเช้าที่หนาวค่อนข้างจะหนาวทุกเช้าเลยนะ ที่เขาบอกกันว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนประเทศสามฤดู เพราะว่าตอนเช้าใช่ไหมปกติแล้วตอนเช้าจะหมอกหนา หมอกหนาปุ๊บสายๆแดดแรงบ่ายๆฟ้าเริ่มมืดเมฆจับตัวเริ่มครึ้ม ตอนเย็นฝนตก เป็นแบบว่า เป็นเหมือนสามฤดูเลย นะ แต่ว่าเช้านี้ก็เป็นแดด <coughs> เช้าที่แดดแรงมากๆนะวันนี้ ก็วอล์กวันนี้ผม น่าจะ ชิวๆว่าจริงๆวันนี้ตื่นมาไลฟ์สดสามชั่วโมงตั้งแต่ตีห้านี่เพิ่งเพิ่งเสร็จใช่ แต่ว่าแดดแรงมากไม่รู้จะไปไหนเลย เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวคิดอีกทีว่าวันนี้จะไปไหนกัน พี่น้อง น้องโอ้โหมันหันมายิ้มให้กูด้วย โอเค โอเคผมตอนนี้ก็ผมกำลังจะเข้าไปในเมืองนะฮะ ในเมืองวันนี้เราไปไหนกันนะน้องพันธุ์
ไปกินน้ำแข็งใส
ใช่น้ำแข็งใสเป็นร้านดังที่นี่เลยนะน้ำน้ำแข็งใสแต่ว่าผมอยู่เบตงมานานแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ไปเกือบปีแล้วเหมือนกัน นะเป็นร้านเป็นร้านแข็งใสที่แบบว่าใครมาเบตงก็ต้องไปที่นี่เพราะว่ามันเป็นขึ้นชื่อมากแล้วมันอร่อยมากจริง
อร่อยมาก
ผมไปกินตั้งแต่มอต้นอ่ะมอต้นโอ้โห
คิ้วบางมาก
ใช่ นะฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราวาร์ปกันไปที่ร้านเลยดีกว่าไป โอเคถึงแล้ว โอ้โหผมเพิ่งมาครั้งแรกนะ เฮ้ยปกติปกติเขาจะสั่งอะไรกันนะไป
ไม่รู้อ่ะหนูกินไม่เยอะ กินแค่นี้
อันนี้อร่อย เชื่อมดำ signature ของร้านเหลือง ไม่มีร้านไหนทำได้อร่อย
พี่อยากเอาแบบ เอาแบบนี้ถ้ามันมันหวานมากไหม
อืม
ที่ไม่กินหวานมาก มันหวานมากไหม
อร่อย ไม่มากอร่อยจริงๆอันเนี้ยหวาน
เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ด้วยได้ไหม
ได้
แต่ไม่ใส่ไม่ใส่อะไรเลยเอาแค่อันนี้อย่างเดียว
ไม่ชอบไม่ชอบกินเครื่อง
ฮะ เอา
แล้วมึงเหลือแข็งอ๋อ
พี่เอาแค่แบบเชื่อมอย่างเดียวได้ไหม
ฮะ
เอาแค่เชื่อมอย่างเดียวได้ไหมแล้วก็ไม่ไม่ใส่อะไรเลยสักอย่างเลย
ได้นี่ไงเหมือนน้องไง
เออได้ได้ได้มันนะ คงไงนะ
กินไหมเนี่ย
พี่ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยอย่างนั้น
จะกินแบบไม่ไม่ต้องถอดรีเทนเนอร์
อ๋อ
ขอบคุณครับ โอเค อันนี้นะ ครับ
อะไรนะ
ผมได้อุบาทมาก เฮ้
อืมใส่นี้ด้วยนะ
ฮะ เชื่อมเชื่อมไหนนะ
ใส่นี้ข้างใน
อ๋อเราเลือกอันนี้ได้ด้วยเหรอ
ใช่
โอเค แบบนะ ก็เป็นนี่กว่าชื่อมันน่ากินดีเพราะ
เอานี่แหละ
เฮ้ยเอาพิเศษเลยแล้วกันนะอยากรู้ว่ามันเป็นไง
เขาไม่คิดราคาหรอเขาไม่ใส่เครื่อง
เฮ้ยเจ๋งว่า ถ้วยไหนยังไม่มา
สองคนนี้ค่ะ คนนี้ยังไม่มา
อันนี้ยังไม่มา <laughs> อันนี้เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ
อ๋อค่ะ
หนังตลกไหม ลืมเขียนว่าใส่สีอะไรบ้าง
ขอบคุณครับโอ้น่าทานจังเลย ขอบคุณครับอ่า <laughs> ไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่อะไรนอกจากเชื่อมนอกจากเชื่อมกับกุหลาบ โอเค ตอนมามากับน้องพันธุ์แต่ว่าตอนกลับเดี๋ยวพี่ต้องไป ส่งโรงเรียนเนาะลงลงกันหมดเลยแล้วก็ขับกลับบ้านคนเดียว
พันไหนอ่ะ พันรักแมวเหรอ
ใช่
หึไม่ใช่คนละพันกันแล้ว พันเราตัวกลมๆ
เฮ้ย
หน่อย
เราก็รักแมวเหมือนกัน
เย่โอเค อ่าไปเลยครับเจ้ามอเตอร์ไซค์ ยา รถเยอะมาก
ร้านดังไง อากาศร้อนๆเราก็ต้องมากินน้ำแข็งใสกันนะคะ
กินแล้วค่ะ
ใช่
อืม
เฮ้ยแล้ว ไม่หน้าด
ลุง
มันเป็นสิวตรงเนี้ย
ลุงไปป่ะไปยัง
ฉันเป็นสิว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 
ไอ้ลุงเอาไง
เนี่ยมีหน้าฉันเป็นรอยตรงเนี้ย
โอเค
แสงโคตรสวยฉันกำลังพักหน้าอยู่
อ่า โอ้ยเป็นรถตู้ ว่าเฮียมันติดแจ๊สว่ะแจ๊สแจ๊สเอาไง
แจ๊สปุ๊กนิก
ไหนแจ๊ส
นี่นี่
บาเบียว
ไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้จริงๆมันติดแจ๊สเนี่ยแป๊บนึง
อ๋อ
That's แหม่มเหรอ
แจ๊สต้องตรงไปอีกอ่ะไม่งั้น เฮีย
แบตจะหมดแล้ว
กูเอง
หน้าเหมือน ปลาปักเป้า
ไอ้เหี้ย แบบแบบ
เฮ้ยเอาเป้าดูนี่
อ่า
ไม่ตรง
เหี้ย โทษทีโทษที
เด็กบ้านด่าน
คือใครอ่ะ
นี่ไม่รู้จัก
โอเค ได้คอนเทนต์เลยคอนเทนต์แบบว่าขับรถเบตง ขับรถในเบตงเป็นยังไง
ประเทศเบตงนะคะ
เฮ้ย มันจะป้ายมันได้มันจะป้ายมันได้ละ บี เอ็ม โอ้โห ไปยังไงต่อ เอ่อแป๊บนึง
บี เอ็ม ตีโค้งกว้างหรือว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงเออแป๊บแป๊บแป๊บ
เราตีโค้งเร็ว
พี่ไปก่อนพี่ไปก่อน แต่นะกูเพิ่งเคมมานะไม่สัตว์อีกรอบเดี๋ยวมึง ไปก่อนกูไปก่อน โอ้โห กูศูนย์กับรถไอ้แจ๊สนี่ แป๊บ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  เสียรอดละ
พันดะพันดะพันดะ เออโต
ใช้เวลาไปสองนาทียี่สิบในการออกจากร้านเหลือง มาที่นี่ อ่า
ชิวๆถ้ามามอไซค์ก็ออกแป๊บเดียว
เอ้ย ใช่แบบว่าแต่มันก็ร้อนติดตรงนี้แหละ เงียบกริบ
อืมถ่ายคลิปเหรอ
<laughs> ไอพี่รันเป็นเอาเดี๋ยวไปลง vlog ในลงแบบเรียวๆเลย ลง vlog ใน YouTube พี่ไม่ได้ลง
ตาแนว
พี่ไม่ทำ vlog ใน YouTube แบบนานมากแล้วอ่ะ
เบียร์เช้าวันเสาร์สมาร์ท
อืม นี่ร้านก๋วยร้านร้านก๋วยจั๊บเพื่อนพี่นี่มันมันมาเปิดแบบ
แล้วเจ๊ก็ทอดด้วยไง
เออใช่แล้ว
เออก๋วยเจ๊กล้วยทอดที่จันทราชอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อร่อยไหม
ใช่อร่อยแล้วก๋วยจั๊บมันพี่แบบกินแบบกินแบบหมดเลยแบบว่าหมดแล้วแบบ อร่อยจริง
เฮ้ยเดี๋ยวมากินดีกว่า
ต้องจับแล้วนะ
เย็นนี้
ดีว่
คะ
พันมากินไหม
า
ไม่กิน
เอาแล้วเย็นนี้มึงจะกินอะไรอยู่จนถึงดึก
กินก็ได้
เฮ้ยแต่ว่าเออแต่ว่าดึกเราจะไป
เออเราจะไปลวกไข่เบอร์
ไป ฮอตสปริง
แต่ว่า เพราะ
ไปลวกไข่กันดีกว่าไม่ต้องกินละ
แต่พันต้องไป ขอป้าพันไปขอป้าก่อนใช่ไหม
โทรหาก็ได้ชิวๆหรอก ไม่ให้ก็ต้องให้แล้วเพราะมันเป็นการบังคับเพราะว่าเราอยู่ตลาด
อืม
อยากกินไข่ลวก
อยากกินไข่ลวกเหมือนกัน
ได้ได้เดี๋ยวไงบอกผมพี่นะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จอดด้านนอกละ
เฮ้ยตอนนั้นรู้สึกผิดอะแฟนชวนไปบ่อน้ำร้อนแต่ว่าตอนนั้นขี้เกียจ
จริงเหรอ
แล้วก็สรุปไปกับเจตอนกลางคืน
เฮ้ย
อุ้ยเร็วมากทุกคน
เฮ้ยทำไมถึงทำอย่างนั้น
ไม่ <laughs> เจมาชวนไง
เฮ้ยดักอย่างนี้เหรอต้องหัวเราะใส่กูด้วยนะป้ายห้าห้าห้านี่
ไหน
หัวเราะใส่กูด้วย เฮ้ยกูปิดกูลืมกูลืมปิดกระจก เสียงออกแน่ไอ้เย้
อุ้ยหอมมาก
เฮ้ยกูเปิดกล้องหน้าให้เห็นหน้ามันหน่อยได้
ปวดท้องอ่ะ
อร่อยอ่ะ
ชื่อน้องพันธุ์คนสวยค่ะ
โอ้ย
ส่วนเจ้าของโทรศัพท์ชื่อพี่ทับทิม ส่วนข้างๆ
ส่วนคนนี้
ชื่ออีแฟม
วันนี้กรีดตาไม่สวยเลยอ่ะอุบาท
ไม่สิว
เรียกแฟมเฉยๆไม่ได้นะคะต้องอีแฟม
แท้จริงตัวเรานะไกล
โกโก้
วันนี้เราจะไปนี่กันนะคะอุ้ยคิ้วบางมากพี่ทิมดูดิ
ปึ๊บ ปึ๊บ
คือจริงๆแล้วเราจะไปบวชนะคะ
เฮ้ยกล้องหน้าก็สวยเหมือนกันนี่หว่าที่เพิ่งสังเกตว่ะ
Today
วันนี้ปโปทำงานนะคะก็เลยไม่ว่างมาเสียใจมาก
ครับ โอเคเชิญครับผม
หน่อยอีอ้วนอ่ะ
เชิญก่อนเลยคลาส
โอ้ my god so hot มากทุกคน
สับมากล้องหน้าดิ เออกูก่อนแล้วกันนะโทษที
โอ้โหแล้วกล้องพี่ตัวกล้องพี่พี่ต้นมันเป็นความเป็นจริงเกินไป
โอ้โห
จริงเหรอเอ้ยขอโทษเดี๋ยวพี่โอ้ยเหี้ยแมมยังเต็มอีกกูสาล้างอะไรอีกเวน โอเคตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะออกไปเล่นวอลเลย์ต่อนะครับ งานเยอะงานเยอะจริงๆกิจกรรมจะเยอะไปไหน โอเคไปละ ลืมมือถือ
โอ้ยไม่ใช่ผัวซ้าย
来来来来来，
ตาหมอเฉยๆหรอมันอ่ะ
อะไรกูถ่ายไว้แล้วได้คอนเทนต์แล้ว
ต่อไปก็จะสี่ห้าได้เจอ
ฝั่งนู้นก็ได้สี่เลยนะ
ไม่เป็นไรถ้าทำอยู่
ท่าเดียวกันเลยนะ รอมันมาหาไม่ต้องวิ่ง ทำไมลูกสองมันไปไม่ได้ทุกทีเลย เยอะสองอ่ะก็ยังสองไอ้แบ๊สองอ่ะ เล่นท่าอะไร เจ็ดแปด แป๊บเดียว นั่นแหละเสมอ กำลังตามไปแต่สุดท้าย ได้ เจ้าอ๋อจั่ว เก้า ใช่ แล้วเรามาอยู่นี่ก็มี ไม่ ตี เบา ตีเธอ มันตีหนูบ่อยจะตาย อะไรพี่ลีมไปเจอมา ไปเป็นยั่วเดี๋ยวเดี๋ยวออกแน่นอนสามเก้า ทำไมล่ะ
โอเคก็ vlog สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบกันตรงนี้แหละครับ นะฮะ vlog วันนี้ก็น่าจะจบกันตรงนี้แหละในหนึ่งวันของผมนะฮะ ครับออกกำลังกายแล้วก็ กินเหล้ากินเบียร์ตอนค่ำแล้วก็นอน จริงๆผมไม่ใช่คนกินเหล้ากินเบียร์แต่ว่าถ้าไอ้เหี้ยนี่มันไม่แซดผมก็คงไม่ออกมานะครับ นะฮะเรามากันสามคนไม่รู้ว่ามาเพราะอะไรเหมือนกัน
เอาละ
นะฮะใช่ แต่ต้องมาช่วยมันนะฮะมาช่วยมันช่วยมันกินเพื่ออะไรก็ไม่รู้
มาทำเหี้ยอะไรออกมาก็เจอเจอเด็กอยู่ดี
โอเค โอเค ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรเหมือนกันนะฮะก็โอเคสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่คลิปหน้าก็อาจจะเจอหน้าผมแล้วก็หน้ามันไม่รู้ว่ามันจะหายเศร้าเมื่อไหร่ก็ สำหรับคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนนะฮะ ออกมากินเบียร์กับมันเพื่อมันเศร้าไงแต่ว่าแทนที่มันจะเลี้ยงก็มันให้เราแบบหาร
ใช่ อุตส่าห์รีบเก็บร้านเพื่อมาหามัน
ใช่
ดูดิ
เจอ
หลอกเมียว่าอะไรนะเพื่อนแฟนรีบมาหา
ทุกคนคิดว่าไงคอมเมนต์กันมานะคอมเมนต์กันมานะผมว่ามันถูกหรือเปล่าที่เพื่อนแบบว่าไม่เลี้ยงเหล้าเราทั้งที่แบบเพื่อนแซดและชวนเราออกมานะ นี่เป็นปัญหาระดับโลกเหมือนกันนะครับผมคิดยังไงคอมเมนต์กันมานะครับตรงนี้เลยเพื่อนคบกันมาเป็นสิบปี
สภาพ
นะแบบกับคนที่เพิ่งเจออ่ะเจอวันแรกอ่ะ
เลี้ยงเบียร์ได้
เลี้ยงเบียร์อุ้ย
กับเพื่อนคืออะไร
คือกับเพื่อนคบกันมาเป็นสิบปี
คือ
หาร มึงหาร มึงหารมึงคิดได้ยังไง
ดูหน้าคนหาบอกหานี่
หารเอา หาร กูออกมาจากโอ้โห
ยังไงนะเพื่อนสิบปีกับ
เพื่อนเป็นสิบปีกับคนที่เพิ่งเจอวันหนึ่งมันเลี้ยง
คนที่เพิ่งเจอคือ
ใครไม่รู้ รู้ชื่อไม่รู้มันจำชื่อเขาได้ไหม
เออ
อยู่ๆมันก็พาเขาไปเลี้ยงเหล้าซะ
เราต่างกันตรงที่เขาเขาเป็นหญิงเราเป็นชายนะ
เออ ใช่ใช่
เข้าใจเพื่อนแหละ
เออ เพื่อนเท่ากับหาร
เพื่อนเท่ากับหานะทุกคน
ใช่ ครับผมก็นี่แหละฮะ ไปดูกันตรงนี้นะฮะ นอนดีกว่าครับนอนก่อน โอเคตอนนี้ก็เวลาตีสองนะครับก็ถึงบ้านเรียบร้อย คือฝนตกหนักเลยก็แต่ก็ลุยฝนกลับมา ไม่อยากนอนแบบว่าในเมืองนะครับก็เลยขับรถกลับบ้านลุยมา สิบกว่ากิโลก็ตอนนี้ถึงบ้านเรียบร้อยก็ ขออนุญาตไปนอนกันนะครับก็ใครชอบคลิป vlog ใครชอบคลิป vlog แบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ดีก็ กินเป็นนิดหน่อย ขอตัวไปนอนก่อนนะครับผม